สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับมื้อนี้กะบ่มีแนวหยังสิเว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง การทำศพแบบ แบบหลวงนะครับเนาะแบบพระราชทานเพลิงศพอ่างานนี้ ที่สิเห็นอยู่ต่อจากนี้ไปเป็นงาน อ่า พิธีพระราชทานเพลิงศพ แล้วก็เป็น เพิ่นเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้อง เพิ่นมียศนำเนาะเพิ่นก็ได้รับพระราชทาน น้ำหลวงอาบศพแล้วก็ได้รับพระราชทาน หีบ หีบอ่าหีบ หีบลาย ลายทองสลักนำ นะครับเนาะ หีบลายทองสลักอ่าแต่กี้ ประมาณสองปีที่แล้วส่วนมาก อ่า ส่วนมากสิเป็น ได้แค่พระราชทานเพลิงศพครับ อ่าได้แค่พระราชทานเพลิงศพไม่ข้าราชการทั่วไปจะได้แค่พระราชทานเพลิงศพถ้าจะได้น้ำหลวงอาบศพหรือว่าจะได้ หีบนี่ต้องอยู่ใกล้ๆพระราชวัง ห่างจากพระราชวังแค่หาหา หาสิบกิโลครับห้าสิบกิโลเมตรแล้วก็ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ได้มีการ ชื่อว่าหยังล่ะพี่น้อง มีการ ในรัชกาลที่สิบเพิ่นมีการโปรดเกล้าให้ตั้ง กรมวัฒนธรรมครับกรมวัฒนธรรมให้ทั่วถึงให้ให้ได้ข้าราชการได้ทั่วถึง อ่าให้ได้ราชการข้าราชการได้รับการทั่วถึง คือได้น้ำหลวงอาบศพแล้วก็ได้หีบถ้าได้ไปขอน้ำเพิ่นไปขออยู่กรมวัฒนธรรมจังหวัด นะครับเนาะเพิ่นก็ได้ไปขอเพิ่นก็ได้หีบทองอ่า ลายสลักเพราะว่าเพิ่นก็ได้อ่า อิหยังล่ะเดี๋ยวผมคิดก่อน เพิ่นก็ได้อ่ายศหรือเพิ่นได้เครื่องราชนะครับเนาะเพิ่นได้เครื่องราชททช ทมแล้วก็ทถนะครับเนาะเป็น หีบ ชั้นชั้นเป็นเพิ่นว่าเป็นหีบสูงสุดนะครับเนาะเป็นหีบสูงสุดของของในบรรดาหีบ แล้วก็ขึ้นต่อไปก็จะเป็นหีบทองทึบจะให้พวกอ่า อ่าขอโทษนะครับอ่าให้ อิหยังเกาะเพิ่นว่าพวกเอ่อ พระครับพระผู้มีสัญญาบัตรเนาะครับเนาะหีบรองลงมาหีบรองลงมาก็เป็นหีบอ่าหีบลายกาดลายกาดแย่งนะครับเนาะเป็น อ่าที่มียศอ่า ที่มียศอ่าอิหยังเกาะเพิ่นว่าอิหยังเกาะ ตถตมตผตจตยจ จชจมจผจจเนาะครับเนาะแล้วก็อันละอันสุดท้ายเลยครับหีบเชิงชายบชบมบทนี่แหละครับเป็นหีบนะครับเนาะแล้วก็ ถัดจากหีบทองสลักขึ้นไปต่อไปสิได้เป็นโกศครับ เป็นโกศขั้นขั้นที่หนึ่งก็คือโกศโถนะครับเนาะโกศโถจะได้ปม ปทจ ทจครับแล้วก็ ลำดับต่อไปมมปช มบมปชทจวนะครับเนาะทจบนั่นแหละครับนี่นี่ก็คือโกศนะครับเนาะอ่าพิธีทางหลวง นี่เขาสิบ่ให้สัปเหร่อเขาไป จับบ่ให้บ่ให้บ่ให้ไป บ่บ่ให้ไปยากเลยครับ ทุกอย่างเขาจะจัดการเองพอแต่พิธีมาพอแต่อ่า ศพมาพอแต่นี่มาเพิ่นสิมีการอาบน้ำหลวง อาบน้ำศพเนาะครับเนาะเพิ่นสิมีการรดน้ำศพ โดยเป็นน้ำพระราชทานมา สัปเหร่อไม่มีสิทธิ์ครับสัปเหร่อเพิ่นสิบ่ให้เขาไปใกล้ในโรงศพโรงหยังเพิ่นเลยแล้วครับเพิ่นสิมีแนวอ้อมไว้ครับอ่าบ่มีภาพให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายบ่ให้หยังนำอ่าแล้วก็เป็นการอ้อมอ้อมไว้ที่ให้แต่ญาติเขาไปเบิ่งในหาคน อ่าก็แค่นั้นครับสัปเหร่อไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปทำอะไรทุกอย่างเขาจะจัดการเองทั้งหมด นะครับเนาะสัปเหร่อจะมี บทบาทตอน หนึ่งก็คือไปเสียนเตา นะครับเนาะไปเสียนเตา หรือว่าไปเส้นเมนนั่นเองแล้วก็แค่เก็บอัฐิแค่นั้นเองครับแล้วก็เผาให้สำนั้นครับนอกนั้นเขาจะจัดการเองทุกอย่างครับ สัปเหร่อไปไกลของเขาบ่ได้บ่มีสิทธิ์สิไปใกล้ นะครับเนาะบ่มีสิทธิ์ที่สิไปจับศพได้เลยนะครับเนาะต้องเรียนมาให้ทราบประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมื้อเผากับประมาณวันที่แปด เดี๋ยวผมก็สิได้ไป สิพาไปเบิ่งเขาสิให้ทายบ่ให้ทายก็อีกเรื่องนึงเนาะพี่น้องเนาะอืมก็ประมาณนี้หรือเขาบ่ให้ทายจังไดก็บอกมาผู้ใดฮู้ ผมก็บ่ฮู้แต่ว่ามื้อนี้เป็นการคืนอภิธรรมสวดอภิธรรมคืนแรกนะครับเนาะสวดอภิธรรมคืนแรกแต่ว่าเพิ่นก็ตายได้มาได้มื้อนึงก็ยากนำการรออ่ารอหีบศพพระราชทาน ลาย ทองสลักนะครับเนาะ เป็นหีบชั้นสูงสุดครับเป็นหีบเป็นหีบน่าจะเป็นหีบชั้นสูงสำหรับหีบนะครับลัดจากหีบตัวนั้นแล้วจะขึ้นเป็นโกดมันนี่พี่น้องโกดโถโกดแปดเหลี่ยมมีอย่างก็ว่ากันไปอีกทีนึงหรือผมบอกผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนี่ครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่ง ว่าเพิ่นที่ตั้งจังไหน หรือเพิ่นสิอยู่ในลักษณะจังไหนครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคลิปเลยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับอยู่กับสัปเหร่อครัวแตกมื้อนี้มาสวดอภิธรรมเป็นคืนที่สองนะฮะ สำหรับนาย
ตายไปเลยผุนเอารถคนเยอะ
ผอ.วิรัต พรหมพิลา คุณ มื้อนี้คืนที่สองครับจะเอาไว้ทั้งหมดประมาณ หกเจ็ดคืนครับ
วันที่แปด
เผาวันที่แปดครับ คนก็หลายแน่พี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงครับระดับผอ.ครับ พวงหลีดไม่ต้องพูดถึงพี่น้องประมาณร้อย
กันโต ยังเก จิโรปังอติตา นาคตังปัจจุบัน
เดี๋ยวได้พี่น้อง
หนึ่งนะคะคณะครูและบุคลากรโรงเรียนวัดบ้านกระชายค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
จาวตะสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข
สิบหกชุด
เสร็จสิ้นพิธีการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในนามของครอบครัวพรหมพิลาและเจ้าภาพนะคะขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีในพิธีนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนะคะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เสียสละเวลามาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมในวันนี้นะคะ ซึ่งการสวดพระอภิธรรมนั้นจะมีด้วยกันห้าวันนะคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะจะมี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขาดตกบกพร่องนะคะทางเจ้าภาพขอกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ
เดี๋ยวจะไปไหว้ก็ได้หรอก
ค่ะและก็จะมีการพระราชทาน เพลิงศพในวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เอียงก่อนนะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมรับประทานอาหารนะคะ ค่ะ ซึ่งเจ้าภาพได้เตรียมอาหารนะคะไว้ต้อนรับ นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะคะขอร่วมรับประทาน
ไปได้เกิด เขาบ่ให้จุดอันนี้ละมั้ง ได้โลงพระราชทาน อันนี้ได้โลงพระราชทานพร้อมตน
มีฮอดเสือ
แกกำลังกลับ นี่ครับนะ อันนี้ได้รับ หีบพระราชทาน ชั้น อิหยังดอกจำบ่ได้
ไปกินข้าวก่อน ไปเอาน้ำไปแหวน เนี่ยไปเอาไก่แหวน
ชั้นนี้นะครับผมจำบ่ได้แล้วผมต้องไปเบิ่งในหนังสือใหม่
สองหก
คอมเมนต์ คอมเมนต์รายงานจะบ่มีบ่มีหอด มันมีแต่ภาพอย่างเดียว
แม่นบ่บ้านนี้เขมรบ่ว่าแม่นลาว
เมี่ยงมัน
อ่ามันสิเป็นหยัง
ฮัลโหล รถกคสองหกสองหกบุรีรัมย์
เดี๋ยวไปกินข้าวครับ โอ้ยไปบอกดุหลาย
ก่อนนะครับขอท่านได้ก็ขยับรถ สักแป๊บหนึ่งนะครับผมครับ
ไอ้นุ่มกลับบ้านแล้วนี่ ไอ้นุ่มจ้า
เอาคนหลายอยู่บัดกินเขาก็ไปใส่เบิดเลย
เขามากินกินแล้ว
โอ้เขากินแล้วเขายังสวดบ่
โน่นนี่
เดี๋ยวมือเผาสิมาอยู่ มาน้ำยายแต๋วดอก
ข้าไม่ใช่แต่มาเลย
บ่มีรถมาตี
มาน้ำเห่าดิ
ไอ้หนุ่มก็ต้องไปหาเพื่อนกินบ่แกงๆบ่ได้บ่ เออคุณแกงๆ นายยุทธเออ ฝนตกบ่นี่มันคือเป็นจังซี่ จังหวัดสุพรรณ ครูตำบลสห้าสองศูนย์บลลอคณะครูนักเรียนเนาะ เสร็จ กลับบ้าน